หลินเฮง อย่าโผล่หน้ามาให้เห็นอีก หลินเฟิง เจ้ากล้าดียังไงมาทำลายการบ่มเพาะของข้า เวรเอ้ย ข้าขอสาปแช่งเจ้าให้ไปลงนรก ข้าแสดงความเมตตา เพราะว่าเจ้ามาจากตระกูลเดียวกันกับข้า แต่คราวหน้าไม่มีคำว่าปราณี ใครกันที่ลอบโจมตี
ไอ้สารเลว กล้าดียังไงโผล่หน้ามาให้ข้าเห็นอีก เจ้าโชคดีที่หลบหนีได้คราวที่แล้ว วันนี้ข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้า ไปเฝ้ายมบาลซะ
หลิวเฟย ช่างบังเอิญ ครั้งล่าสุดข้าไม่สามารถโจมตีเจ้าได้ แต่ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องหนี
อะไรกัน
ฝีมือก็แค่งั้นๆ เจ้าควรระวัง ใครอยู่ตรงนั้น กล้าดียังไงมาโจมตีหลิวเฟย เจ้ากำลังรนหาที่ตาย
ใครน่ะ
น้องสาว ข้าสามารถช่วยเจ้าสั่งสอนเขาได้ อยู่ห้าว ศิษย์ชั้นในนิกายหยุนไห่ การบ่มเพาะระดับวิญญาณ อะไรกัน เขาเป็นศิษย์ชั้นในเหรอ
อยู่ห้าว นี่เป็นเรื่องของข้า เจ้าไม่ควรเข้ามายุ่ง เจ้าชื่อหลินเฟิงใช่ไหม เราจะคิดบัญชีกันทีหลัง วันนี้พอแค่นี้ เจ้าไปได้แล้ว
เจ้าหมายความว่ายังไง หนีไปเพราะว่าเจ้าไม่คิดว่าเจ้าชนะข้าได้เหรอ
อย่ามาอวดดีไอ้หนู อยู่ห้าวอยู่ในระดับวิญญาณ หากเขาสู้กับเจ้า เจ้าจะตาย ข้าแค่ไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่ง
จำสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไว้ เรื่องของเรายังไม่จบ ไปแล้วเหรอ นางอาจปล่อยเจ้าไป แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะปล่อยเจ้าไป
พอแล้ว อยู่ห้าว
เจ้ากับข้าไม่มีความบาดหมางกัน ทำไมเจ้าถึงพยายามกำจัดข้า อยู่ห้าว วันที่ข้าบรรลุระดับวิญญาณจะเป็นวันฝังศพของเจ้า ไอเด็กบ้า เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถไปถึงระดับวิญญาณได้เหรอ
ท่านั้นอีกแล้ว หลินเฟิงหลบวิญญาณดาบของระดับวิญญาณได้จริงๆ เขาแข็งแกร่งแค่ไหน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ